โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ยเสียเจหนึ่งเฮ้ยโอ้ย ค่อยๆปั่นค่อยๆปั่น โอ้โหนี่ตั้งด่านไหมครับเนี่ย ครับโอ้โห ควันขึ้นไปแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นดอยทองหลู่นะครับ นี่เป็นเนินรับแขกครับเนินแรกๆ นี่ครับสภาพถนนครับโอ้โหชันมากครับ นี่แหละครับ ชันสุดๆเนินรับแขกเนินที่หนึ่ง นะครับดอยทองหลู่ครับ คืนมาแล้วครับวีคอร์ส2017คันนี้ดอกยางเยอะหน่อยเอามาเปิดร่องครับ คืนมาแล้วครับ โอ้โห ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้ว ได้หรือไม่ได้ คุยแล้วครับซ้ายขวาครับ ทะแยงซ้ายขวาเข้าร่องมาแล้วครับ เข้าร่องก็ปั่นขึ้นเลยครับทีนี้ ได้แล้วครับพุ่งยาวๆครับจุดจวดครับจุดจวด โอ้ยจุดจวดจุดจวด สบายสบาย ไปแล้วครับไปแล้ว จวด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  ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ ง่าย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  ง่ายง่าย ขึ้นไปแล้ว โอ้โหพ้นหรือไม่พ้น เนินที่หนึ่ง เนินที่หนึ่ง ขึ้นเลยครับ ยาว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  โอ้โหยาวยาว ได้หรือไม่ได้ โอ้โห อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเรียบร้อยผม ผ่านเนินอันตรายไปได้แล้ว โอ้ย เอาละครับ โอ้ ได้หรือเปล่า ดันขึ้นมายาวๆ เทอีกรอบ ขึ้นมาแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ยเครื่องเสร็จแล้วไปแล้วครับไปแล้ว สุดยอด โอ้ยขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห ไปแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห ขึ้นไปได้ยังไงครับเนี่ย สุดยอดจริงๆ โอ้ย
ยัดมาเต็มครับ เกียร์1โล2แน่นอน เสียงแบบนี้ โอ้ยจะขึ้นง่ายไปไหนครับโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยสะบัดสะบอมครับ ไอ้ยา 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 KruDoi ไหวไหม KruDoi ไหวไหมครับ โอ้โห ยังโหด
มาแล้วครับ คันที่2อีซู2023กับน้องจิ๋วครับ พุ่งขึ้นมาแล้ว โอ้โหนี่ครับ CS ปาดไปแล้วครับ โอ้ย CS เกียร์หนึ่งโอ้ย ของแท้ของแท้เอาไหมเอาไหมโอ้โห <laughs> โอ้โหนี่ครับโอ้จะลื่นครับ โอ้จะลื่นไปไหนครับเนี่ยโอ้โห ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ โอ้เลื้อยเหมือนงูไปแล้วครับ เลื้อยเหมือนงูไปแล้วได้หรือไม่ได้ โอ้ยครับขึ้นไปทีละช้าครับขึ้นไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ยค่อยๆปั่นค่อยๆปั่นเนินที่สองสุดโหด ยังไม่มีใครมาครับ ขึ้นไปแล้วครับโอ้ยตะแคงไปแล้วครับทะแยงไปแล้ว โอ้ย โอ้ my god รถทะแยงแบบนี้นะครับก็ต้องปรับเป็น 2H เพื่อปั่นให้รถ เปลี่ยนองศานะครับ มาดูกันนะครับ เอาละครับโอเคครับโอ้โหนี่ครับนี่ฮะ 2H เพื่อปรับ ให้องศารถเปลี่ยนนะครับตอนนี้เอาถอยยาวครับตั้งลำใหม่ก็ดี ระวังด้านขวา ครับรอบที่2นี่ครับ ตะกุยล้อซ้ายขวาครับ ค่อยๆปั่นขึ้นไปครับ ปั่นขึ้นไป ช้าๆครับขึ้นไปแล้วครับ ไปแล้ว ทีนี้ก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดยากอีกจุดหนึ่ง ค่อยๆปั่นขึ้นไปทีละนิดครับ นี่ครับโอ้โห ครับ หมุนซ้ายหมุนขวาขึ้นมาครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาช้าๆครับ ขึ้นมาช้าๆได้ไหม ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว โอ้ครับขึ้นมาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้ว เรียบร้อยครับผม ได้ง่ายสบายสบาย บรรยากาศ ทางขึ้นดอยทองหลู่ตอนกลางวัน นี่ครับลื่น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  โอ้ครับ ได้หรือไม่ได้ โอ้ นี่ครับลื่นครับลื่นเอาเรื่องครับ ได้ไหมได้ไหม โอ้ ดูนี่ครับโอ้โห โอ้ย ลื่นมากลื่นมาก ลื่นสุดๆโอ้ยควันขึ้นไปแล้วครับ โอ้โห หอมกลิ่นรากไม้ครับ นี่ครับ โอ้ ได้หรือไม่ได้ โอ้ย ขึ้นไปทีละนิดขึ้นไปทีละนิด โอ้ย โอ้ยควันขึ้นไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห อย่างแรง
มาแล้วครับเนินที่สาม เนินที่สามครับผม อันนี้ใบไม้ปกคลุมเยอะครับ อีซู2023โอ้โหสะบัดมาแล้ว โอ้โห รีบมาแล้ว รีบขึ้นเขา รีบขึ้นเขาได้หรือไม่ได้ โอ้โห ได้หรือไม่ได้ โอ้ย ควันขึ้นไปแล้วครับ นี่ใส่ diff lock ครับใส่ diff lock ได้หรือไม่ครับ ดันใหม่ดันใหม่ ดันใหม่ครับจอดคาเนิน ดัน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  โยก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  มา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 โยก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  โยกเรื่อยๆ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  โยกเรื่อยๆโยกเรื่อยๆมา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  โยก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  โยกอีกโยกอีก ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ คันเมื่อกี้ถอยขึ้นไปแล้วครับ คันนี้จะเอาหน้าขึ้นบ้างครับ ได้หรือไม่นะครับมี3เนินยากๆนะครับ และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงนะครับ นี่ครับ2คันครับ กว่าจะขึ้นมาถึงได้ครับ เราก็จะเห็นหมู่บ้าน นาเกียนอยู่ข้างล่างนะครับ อบต.นาเกียนนะครับตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อย นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ 2 นะครับ นี่เลยครับ จุดที่ 2 ดอยทองหลู่ครับ มีหลายยอดนะครับ เป็นจุดที่ 2 เป็นลานกว้างๆนะครับ และนี่ก็เป็นดอยที่ 5 ที่ 6 แล้วครับ นู่นครับจุดที่เราจอดรถอยู่นู่นครับ เดินมาไกลมากครับ นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง จุดสุดท้ายแล้วนะครับ จุดที่ 1 ที่เราจอดรถนะครับ นู่นเลยครับจุดจอดรถ